สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ด้วยและกันนะครับ อยู่กับโค้ชดำครับค่ำคืนนี้พรีวิวก่อนเกมครับในศึกทางด้านของ Manchester United ครับ เปิดบ้านต้อนรับเยือนของ Crystal Palace นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็อย่าลืมใครที่เห็นคลิปวิดีโอนี้แล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันออกไปให้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับในค่ำคืนนี้มาพรีวิวก่อนเกมกับโค้ชดำครับมาพูดถึงในเกมของแมนเชสเตอร์กันหน่อยครับถ้าพูดถึงในเกมทางด้านของแมนยูเองนะครับผลงานในช่วงนี้นะครับถือว่าดูดีเลยทีเดียวครับผลงานช่วงนี้ก็สี่เกมถึงห้าเกมหลังนะครับก็ผลงานโอเคขึ้นมาครับสี่เกมชนะไปสามครับแพ้มาหนึ่งเกมนั้นที่แพ้ให้กับด้านของไบรตันไปที่สามประตูศูนย์ในบ้านอ่ะสามประตูต่อหนึ่งในบ้านเนาะนะครับในส่วนเกมนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเกมที่น่าสนใจครับในเกมล่าสุดทั้งคู่เจอกันมาจบไปที่เสมอครับในบ้านของพาเลซนะครับฟอร์มช่วงนี้ของแมนยูไปเยือนฟูแล่มไปเยือนทางด้านของอ่าสเตอัวบูคาเรสต์นะครับชนะมาสองเกมเลยนะครับอ่ะพูดถึงในรายตัวกันหน่อยครับในค่ำคืนที่ผ่านมาที่เจอกับสเตอัวนะครับอ่าก็มีการพักอามัดเดียโลไปในครึ่งแรกนะครับก็ได้ลงมารับอ่า เป็นตัวจริงครึ่งหลัง แล้วก็มีการขยับบรูโน่ลงมาเป็นตัวกลางนะครับก็ในยุคของอาโมริมก็ถือว่ามีการปรับเปลี่ยนหลายตำแหน่งนะครับก็ถือว่าระบบนี้ของเราที่ได้เห็นกันอยู่ว่าสำหรับด้านของแมนยูเองก็น่าสนใจนะในการขยับเป็นทางด้านของจากเป็น อ่าบรูโน่เป็นเบอร์สิบอยู่แล้วก็ขยับลงมาเป็นแดนกลางที่ยืนคู่กับบูกาเต้แล้วก็ให้อย่างอามัดขึ้นไปยืนคู่กับนาโชนะครับอ่ะเดี๋ยวคร่าวๆยังไงเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวโค้ชดำจะพาไปดูในเรื่อง line up แล้วก็คาดการณ์สิบเอ็ดตัวจริงกันด้วยนะครับสำหรับตัวของตัวโค้ชดำเองนะครับเพื่อนๆที่ท่านไหนที่เห็นคิดชอบยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับสำหรับ line up ของทุกคนเป็นยังไงบ้างในค่ำคืนนี้นะครับ อ่ะไปดูทางฝั่งเจ้าบ้านกันหน่อยครับ line up สำหรับด้านของแมนยูในคืนนี้ถ้าพูดถึงในเรื่องอ่าตัวผู้เล่นนะครับที่มีปัญหาบาดเจ็บก็น่าจะยังเป็นตัวเดิมๆอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนด้านของอ่าลุคชอนะครับเมสันเมาส์จอห์นนี่แวนนะครับแล้วก็ไทมาเลเซียก็หายจากการบาดเจ็บแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะครับอ่ะมาดูผู้รักษาประตูหน่อยในค่ำคืนนี้ที่คาดการณ์นะครับถ้ามองว่าในเกมที่ผ่านๆมาอังเตโอนาก็มีการ แบบว่าผีเข้าผีออกอ่ะจะให้มาดูดีแบบต่อเนื่องก็ไม่ได้นะครับอ่าถ้าให้เกมนี้สำหรับตัวโค้ชดำเองนะไม่ค่อยชอบในส่วนด้านของ โอนาเท่าไหร่นะครับถ้าผู้รักษาประตูในคืนนี้โค้ชดำอยากจะให้เป็นบายินดีมากกว่านะครับอ่ะในส่วนนะครับเซนเตอร์สามตัวนะครับก็ยังมองว่าจะเป็นด้านของมาร์ติเนสนะครับหรือว่าจะเป็นด้านของแม็กไว นะครับแล้วก็มาไทเดลิกนะครับอ่ะตรงนี้โอเคนะครับส่วนฟูลแบ็กฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับไม่ว่าจะเป็นด้านของอ่ามัสลาวีเองหรือว่าทางด้านของดาโรเองนะครับก็ยังเป็นตัวเดิมๆนะครับอ่ะพูดถึงทางด้านของฝั่งขวากันหน่อยนะครับสำหรับด้านดาโรมันก็ยังไม่เป็นตำแหน่งที่ใช่นะครับในสำหรับด้านของอาโมริมนะครับต้องบอกก่อนว่าจะเป็นตัวที่ขึ้นลุกขึ้นรับโอเคครับแต่ว่าลงกลับมารับยังดีไม่พอนะครับในส่วนด้านของมาลาอุยเองก็เช่นกันครับในเกมที่ผ่านผ่านมาก็ทำให้เห็นแล้วว่าในส่วนด้านของมาลาอุยเองนะครับเป็นเกมลุกที่ดีนะครับการเข้าทำนะครับการเติมเข้าไปสู่ตำแหน่งที่ใช่นะครับก็โอเคนะครับแต่ว่าข้อเสียครับในการกลับลงมาแทนตำแหน่งก็มันเป็น ข้อเสียของแมนยูเหมือนกันที่ทำให้ได้เสียประตูง่ายนะครับอ่ะส่วน มิดฟิลด์ตัวกลางสองตัวนะครับในคืนนี้ที่โค้ชดำคาดการณ์น่าจะเป็นทางของอูกาเต้ครับตรงกลางและก็น่าจะเป็นคู่กับบรูโน่ไม่แน่อาจจะได้เห็นอะไรแปลกใหม่อาจจะเป็นทางด้านของไมนูขยับเข้ามาก็ได้นะครับแต่ว่าวันนี้โค้ชดำขอติดเป็นด้านของอ่าบรูโน่ไว้ก่อนตำแหน่งนี้ถือว่าเล่นได้ดีเหมือนกันนะสำหรับด้านของบรูโน่ครับอ่ามิดฟิลด์ตัวรุกสองตัวที่ในระบบอ่า สามสี่สามนะครับของอาโมริมนะครับถ้ามองในเกมนี้ก็น่าจะใช้เป็นด้านของกานาโชนะครับที่คาดการไว้นะแล้วก็อามาดเอโลคืนนี้ยังไงต้องเป็นตัวจริงแน่นอนอยู่แล้วนะครับในเกมลีกโฟกัสนะสำหรับด้านอโมริมยังไงก็ต้องทำให้ดีที่สุดถึงแม้ว่าจะไปโฟกัสในเกมถ้วยอย่างยูโรปาลีกก็จริงนะครับเพราะเกมนี้อาจจะไม่ถึงลุ้นช่วยนะครับแต่ว่าไม่ต้องลุ้นให้อันดับที่ต่ำที่สุดเพราะฉะนั้นอโมริมต้องทำคืนนี้ให้ได้นะครับที่เจอกับพาเลซนะครับส่วนศูนย์หน้าคืนนี้ก็ต้องบอกว่าในส่วนด้านของเซิร์กเซ่ไม่ก็ฮอยลุนแต่ว่าฮอยลุนผมมองว่าเกมนี้น่าจะยังพักไว้ก่อนไม่แน่จะอาจจะลงมาเป็น super sub ในเกมหลังนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้โค้ชดำก็เลยขอติดไว้ไปทางด้านของเซิร์กเซ่กันหน่อยนะครับอ่ะคร่าวๆสำหรับด้านของสิบเอ็ดตัวจริงของอ่าแมนยูคืนนี้โค้ชดำก็คาดการไว้ประมาณนี้นะครับเอามาดูทางฝั่งหลังบ้านอย่าง Crystalpalace กันหน่อยครับพาเลซเองก็ถือว่าหลักๆที่มีมาอาการบาดเจ็บอย่างอดัมวอสตันนะครับแดนกลางวันนี้ก็เป็นทางด้านของเรมายืนแทนนะครับในส่วนอีกหนึ่งตัวที่ยืนคู่กัน ริวฮิมนะครับในส่วน แบ็คขวาอาวิงแบ็คฝั่งขวาเขากันหน่อยนะครับก็น่าจะเป็นด้านของอ่า มูโนสนะครับฝั่งซ้ายมิเชลนะครับ อามิเชลนะครับแดนหน้าน่าจะใช้ไว้ด้านของ อ่ามาเตต้าแน่นอนอยู่แล้วนะครับพาเลซคืนนี้ก็ถือว่า มาด้วยความพร้อมนะครับที่จะยังไงก็เขาต้องไม่บุกมาไม่แพ้นะครับในส่วนผู้รักษาประตูก็ยังเป็นด้านของเฮนเดอร์สันเนี่ยฮะสามตัวท้ายนี่ครับก็จะเป็นด้านของเกอร์ฮีนะครับยืนคู่กันกับทางด้านของราคัวเนี่ยครับมองราคัวและก็อีกหนึ่งตัวนะครับริชาร์ดสามตัวท้ายเนี่ยผมมองว่าน่าสนใจนะโดยเฉพาะทางด้านของราคัวที่ใส่เสื้อหมายเลขห้าอยู่ในตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเซนเตอร์ที่น่าสนใจสำหรับด้านของพาเลซแต่ว่าเกมนี้บุกมาผมมองว่า อย่างน้อยสำหรับในคู่นี้นะผมมองว่าแมนยูเล่นในบ้านนะครับไม่น่าจะแพ้เป็นอย่างน้อยนะครับในเกมนี้ถือว่าอโมริมเองต้องปรับแผนมาดีเหมือนกันนะเพราะว่าโดยจากสามเกมที่ผ่านมานะครับก็มีตัวหลักบางตัวได้พักไปบ้างอย่างแม็กไวเกมที่แล้วนะครับก็ไม่ได้สตาร์ทใช้เป็นมาเลเซียแล้วก็เป็นมาร์ติเนสพักไปนะครับแล้วก็มาไทเดลิกเนาะในเกมนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเกมที่น่าสนใจสำหรับอโมริมนะครับก็ถือว่าน่าจะได้ลองดูในหลายๆอย่างนะครับอโมริมเองก็ยังมีตัวเล่นสิบเอ็ดอ่าตัวผู้เล่นสิบเอ็ดตัวจริงที่ยังแบบไม่ได้ อ่าเข้าแบบฟอร์มเพราะว่าในการเซ็นตัวเข้ามาใหม่ก็มีอยู่สองตัวอ่า ไหนจะเด็กดาวรุ่งจากอาร์เซนอลที่เพิ่งเซ็นสัญญาเข้ามานะครับอ่ะในเกมนี้ก็โค้ชดำขอทายสกอร์เล่นๆคร่าวๆแล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่คิดเห็นยังไงแล้วกันก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้ครับในค่ำคืนนี้ก็มองว่าสำหรับด้านของแมนยูเปิดบ้านเจอกับพาเลสผมมองว่าคืนนี้ อ่าแมนยูยังไม่เสียประตูด้วยกันเก็บ clean sheet ในบ้านแล้วก็สองประตูศูนย์ผมมองว่าไม่น่าจะเป็นงานยากสำหรับด้านอโมริมในคืนนี้นะครับอ่ะเพื่อนๆพี่คิดเห็นยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้สำหรับตอนนี้ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วเดี๋ยวโค้ชดำขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ